กลับมาอยู่กับลมหายใจ ที่อ่อนโยน ผ่อนคลาย เบาสบาย ยิ้มน้อยๆให้กับตนเองอีกครั้งหนึ่ง ขอทุกท่านนะคะ ค่อยๆขยับปลายนิ้วมือปลายนิ้วเท้าเล็กน้อย ขยับลำตัว และค่อยๆลืมตาขึ้นนะคะ ค่ะ เราเติมความยินดี ความสุขและความสดชื่นให้กับตัวเองแล้ว ลอง แบ่งปันความสุขนี้ให้กับเพื่อนๆที่เข้าร่วมคอร์สวันนี้ หันไปหาเพื่อนทางซ้าย ยิ้มให้กับเพื่อนด้วยความสดชื่นและเบิกบาน หันไปหาเพื่อนทางขวา ยิ้มให้กับเพื่อน นะคะ ว่าเราเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันนะคะ ยิ้มด้วยความรักความเมตตาซึ่งกันและกัน หันไปหาเพื่อนข้างหลัง นะคะ ยิ้มให้กันและกันนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ หันมาทางด้านหน้า นะคะ ส่งยิ้มให้พระอาจารย์นะคะ ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพวกเรานะคะ เตรียมนะคะ กราบพระอาจารย์นะคะ พร้อมๆกันค่ะ ค่ะตั้งใจนะคะน้อมกราบ นะคะพระอาจารย์ดุษฎีนะคะ กราบ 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 ขอกราบอาราธนาพระอาจารย์ดุษฎีเมธังกุโรนะคะเจ้าอาวาสวัดทุ่งไผ่จังหวัดชุมพรนะคะโปรดเมตตาแสดงธรรมแก่เพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ขอกราบอาราธนา
ขอนอบน้อมแด่พระพุทธธรรม แด่พระคุณเจ้าอริยสงฆ์ทั้งหลาย ขอเจริญพรท่านสาธุชน ผู้เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาตมาก็รู้สึกวันนี้ดีใจที่ได้มาเจอเพื่อนนะคือเพื่อนจริงๆก็มีหลายคนนะเรียนที่ธรรมศาสตร์ด้วยกันไม่ได้พบกัน30 ปีแล้วก็มาเจอกันที่งานนี้นะ แต่บางท่านก็มาเจอกันเพราะว่า ความสนใจธรรมะหรือความทุกข์พามาเจอกันนะ เราอาจจะมีปัญหาสุขภาพมีปัญหา ในจิตใจนะ มีปัญหาในชีวิต ปัญหาในที่จริงก็เป็นเรื่องดีนะถ้าเราเปลี่ยนหอหีบให้เป็นยอหญิงได้นะเป็นปัญญานะ มันก็จะทำให้เราฉลาดขึ้นเหมือนกับ หินลับมีดนะทำให้มีดคมขึ้น หรือหินที่มันมี อะไรขรุขระนะถ้าว่าเรา มีการขัดการเกลามันก็จะกลมกลึงงดงามขึ้น คนเจ็บป่วยหลายคนเนี่ยชีวิตดีขึ้นกว่าเดิมนะเพราะเดิมใช้ชีวิตด้วยความประมาท ไม่คิดหน้าคิดหลังไม่คิดเรื่องความตายไม่คิดเรื่องความจำกัด แต่พอมีการเจ็บป่วยนิดหน่อยนะก็ทำให้ มาเตือนให้ฉลาดขึ้นให้ระมัดระวังมากขึ้นนะ นั้นถ้ามองในแง่ดีเนี่ยทุกอย่างก็มีคุณนะมีโทษ เราก็อย่าไปจมอยู่กับสิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์ ก่อนที่ท่านที่จะมาบรรยายเนี่ยจะมาปลงกับชีวิตนะคือเล่าเรื่องตัวเองนิดนึงก่อนนะ คิดว่าจะอยู่แค่60 ปีนะ คือทำงานแล้วก็จะเลิกทำงานแล้วนะ ปลีกตัวไปภาวนา แต่ว่าพอไปพบ พระอาจารย์ที่เกาหลีท่านหนึ่งนะ ท่านปุงเนียมสุนิมเนี่ย อายุ60 กว่าเลยนะแต่ยังแคล่วคล่องว่องไวเหมือนอายุ40แต่พอท่านทราบว่าเราอายุยังไม่ถึง60นะจะวางมือเนี่ยก็รู้สึกว่าน่าเสียดายนะ แล้วมาเจอคุณโยมเนี่ยอายุ 80 บ้าง 84 ปีบ้าง ยังขับรถยังช่วยงานวัดอยู่นะ แต่ท่านก็ให้สติว่าการคิดว่าเราจะอายุสั้น เราเป็นคนเจ็บเนี่ย เป็นความเขลาอย่างหนึ่งนะ ชีวิตเรานี่ต้องใช้ให้เต็มที่ก่อนนะ ใช้จนไปไม่ไหวแล้วนะเราค่อยหยุด ตอนหยุดก็หยุดจริงๆนะไม่ว่าหยุดแบบลังเลว่าจะทำอะไรดีไหมนะจะหยุดดีไหม บางทีเราป่วยไม่จริงแต่เราคิดว่าเราป่วยเราก็เลยป่วยตลอดเวลา แต่คนที่ป่วยหนักๆเนี่ย บางทีไม่คิดว่าตัวเองป่วยเนี่ยไปได้เรื่อยเลยนะ อาจารย์ประเวศวสีจริงๆท่านก็อายุมากแล้วนะอาจารย์ประเวศนี่80 กว่า คนมักจะใช้งานอาจารย์ประเวศนะไม่ยอมให้ลาออกนะ สมเด็จพระเทพก็ใช้ตลอดนะท่านก็จะขอลาออกจากทุกตำแหน่งอยู่เรื่อยนะบอกว่าท่านแก่แล้วนะแต่คนยังไม่เห็นว่าท่านแก่ยังใช้งานได้อยู่นะ ท่านบอกว่าคนป่วย ที่จริงเนี่ย ป่วยเพราะหมอบอกว่าป่วย ค่าของเลือดตัวนั้นตัวนี้ค่าน้ำตาล สูงกว่าปกติ เป็นเบาหวานแล้วนะเป็นโรคนั้นโรคนี้แล้ว คนไข้ก็เลยไม่ทำอะไรเลยนะตอนนี้ก็กินยาหมอไม่ออกกำลังกายไม่กล้าทำอะไรหนัก กลัวช็อกกลัวเป็นนั่นเป็นนี่ ท่านบอกว่าที่จริงแล้วถ้าคนไข้ไม่รู้สึกว่าป่วยนะยังใช้ชีวิตปกติได้ยังทำงานได้ยัง อยู่กับคนอื่นได้เนี่ย ไม่ถือว่าป่วยนะ คนไข้ HIV ก็เหมือนกัน นะเขาใช้ชีวิตปกติแล้วบางทีระมัดระวังกว่าปกติด้วยนะ เขาไม่ได้ป่วยนะ แต่ว่าเขาอาจจะต้องมีความละเอียดอ่อนมากมากกว่าคนทั่วๆไป แต่พอมีคนรู้ว่าเขามีเชื้อรู้ว่าเขามีปัญหาปุ๊บ ทัศนคติท่าทีต่อตัวเองหรือต่อคนที่มีต่อเราเนี่ยมีผลต่อเรามากเลยนะเพราะฉะนั้น เราก็ถือตามท่านอาจารย์ประเวศว่าถ้าเราทำงานได้นะ เรายังมีประโยชน์เนี่ยอย่าไปคิดว่าเราป่วยนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยแบ่งการป่วยออกเป็น4ชนิดนะ หรือ3ชนิดก็ได้นะ เดี๋ยวมาพูดว่าป่วยกายกับป่วยใจนะ ป่วยกายก็เช่นว่าร่างกายเรามีปัญหา เจ็บปวด เคลื่อนไหวไม่ได้ทำงานไม่ได้นะ หรือว่ามีอาการที่เป็นทุกข์นะกับร่างกายระบบประสาทต่างๆเรียกว่าป่วยกายนะ ส่วนป่วยใจ เช่นอารมณ์ไม่ดีนะ มีความหงุดหงิด มีความ กลัวนะ มีความไม่มั่นคงนะอันนี้ก็เป็นการป่วยใจ บางคนป่วยกายแต่ไม่ป่วยใจเช่นคุณยายเนี่ยอายุ80กว่าอยู่โรงพยาบาล นะเหมือนกับคนที่ น้ำมันจะหมดนะ ไฟก็ริบหรี่ริบหรี่ คือท่านรู้ว่าบุญหมดหรืออายุไขหมดเนี่ย ก็เตรียมตัวตายไม่ทุกข์ไม่ร้อนนะ แต่ลูกหลานที่มาเฝ้าไข้ สงสารคุณยายบ้าง กลัวสูญเสียคุณยายบ้างนะ ร้องไห้เศร้าหมองคุณยายต้องให้กำลังใจนะอย่าไปคิดมากลูกหลานเป็นเรื่องธรรมดา เลยไม่รู้ว่าใครป่วยกันแน่นะคนไข้ต้องปลอบใจคนที่มาเฝ้าไข้มาเยี่ยมไข้นะ เพราะคนที่มาเยี่ยมเนี่ยป่วยใจนะ กายดูเหมือนไม่ป่วยแต่ใจป่วย ส่วนคนที่ยอมรับสภาพได้เนี่ยใจไม่ป่วยนะ กายป่วยก็เป็นเรื่องที่หมอก็ต้องรักษาไปเพราะว่าเราเข้าใจธรรมชาติสังขารที่สวดมนต์เมื่อกี้เนี่ย สังขารไม่เที่ยงสังขารเป็นทุกข์สังขารไม่สามารถจะอยู่ตลอดไปได้ แต่ทำไมที่ให้สังขารร่างกายความเสื่อมเนี่ย ทำให้เกิดปัญญาขึ้นมานะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องของ ความป่วยกายป่วยใจ ไม่ได้มาไม่มาพูดเรื่องความป่วยนะ เราพูดเรื่องหายป่วย นะ พูดอีกด้านหนึ่งทีนี้เรามาคิดเพิ่มอีกสองป่วยนะ ป่วยที่สามนี่เราป่วยการ นะ ป่วยกายป่วยใจเป็นเรื่องของตัวเราเองป่วยการที่สมัยก่อนคนเราชอบพูดนะจะป่วยกายไปใหญ่ถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ ทำงานไม่ได้ผลเนี่ยเสียงานเสียการนะป่วยการก็คือ พยายามไปก็ไม่ได้ประโยชน์พยายามไปก็สูญเปล่า ในเรื่องความสัมพันธ์ในการอยู่ด้วยกันบางคนป่วยการบ้านบางคนป่วยการเมืองนะคือความสัมพันธ์ไม่ดี นะ ไม่พูดกันนะมีความรู้สึก เข้ากันไม่ได้ต่อต้านกันเป็นศัตรูกันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่มีความสุขนะ เราก็ต้องพยายามแก้ไข อย่าให้ ความขัดแย้งความบาดหมางหรือเรื่องเก่าๆที่ผ่านมา ทำให้เรามีความทุกข์ความแตกแยก แต่สังคมไทยเป็นธรรมชาตินะ เมื่อไหร่มีความทุกข์บีบคั้นคนไทยจะรวมกันดีมาก ต่อต้านศัตรูต่อต้าน อุปสรรคเช่นน้ำท่วมจะช่วยเหลือกันดีพอทุกภัยธรรมชาติภายนอกหายไป ก็ทะเลาะกันนะ ในบ้านก็เหมือนกันนะ เพราะเรามีความเห็นแก่ตัวว่าเมื่อเรามีโอกาสหาความสุขเราก็อยากจะมีความสุขมากกว่าคนอื่นมีความสุขเพิ่มขึ้นเรื่อยๆการหาความสุขใส่ตัวในบางทีก็ทำให้เราเห็นแก่ตัวโดยไม่รู้ตัวแล้วทำให้เบียดเบียนนะชิงชังกันนะ แต่พอมีความทุกข์เข้ามาเรายอมเสียสละ ตัวเกิดความกลมเกลียวกันเกิดความซาบซึ้งใจ นะก็เลยทำให้เราเอาชนะอุปสรรคต่างๆรวมทั้งความทุกข์ที่เราสัมพันธ์กันด้วยนะอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เราก็ต้องทำให้ดีด้วยนะแล้วบางคิดว่าหลายบ้านเนี่ย พอมีคนในบ้านป่วยหนักนะจะเป็นโรคระบาดติดเชื้อ จะเป็นตั้งท้องจะเป็น พิการหรืออะไรก็ตามเนี่ยคนในบ้านรู้สึกเกื้อกูลกันนะ บางบ้านเนี่ยทำกับข้าวแล้วกินด้วยกันทั้งบ้านเลยกินมังสวิรัติกินอาหารชีวจิต กินอาหารที่คนไข้กิน นะอย่างเมื่อเช้าอาตมาก็พยายามมาแต่เช้าเพราะว่าบอกว่าจะมาฉันเช้าที่นี่ แล้วมาว่ารสชาติอาหารที่ทางนี้เราทำเนี่ยได้บุญกุศลนะคือมันไม่มีรสชาติเลยนะจืดมาก ซึ่งมันดีสำหรับคนเจ็บดีสำหรับคนที่รักสุขภาพนะ แล้วมันก็ช่วยเรื่องจิตใจด้วยนะเพราะถ้าเราทำใจให้กินอาหารธรรมดาได้ อาหารที่จืดชืดได้เนี่ยสุขภาพจะดีนะ แต่ถ้าเราตามใจรสชาติมากๆอย่างคนไทยกินเผ็ดมากก็ทำให้ต้องกินข้าวเยอะแป้งเยอะใช่ไหม นะถ้าเราไม่มีอะไรกินอะไรกินพริกเยอะๆเดี๋ยวมันต้องกินข้าวเพื่อแก้เผ็ด กินหวานมากเค็มมาก อย่างที่คนชุมพรกินก็ไตวายนะฟอกไตกันเป็นแถวเลยนะ อันนี้ก็คือเรื่องรสชาติที่มากเกินไปนะ ส่วนป่วยอันที่สุดท้ายเนี่ยเราเรียกว่าป่วยการ อยู่ป่วยการตายก็คือว่าอยู่ไปก็ไร้ค่า ตายไปก็ไม่มีบทเรียนเลยอันนี้สูญเสียทางธรรมะนะ มีชีวิตอยู่หนึ่งชาติเนี่ยไม่ได้ใช้ชีวิตให้มันเกิดประโยชน์นะ ในทางธรรมะเลยนะแต่คุณโยมที่มาวันนี้อาตมาว่าโชคดีนะ อย่างที่คุณโยมวิภาได้พูดไปแล้วว่าเราเกิดแก่เจ็บตาย มีสี่ขั้นตอนเกิดผ่านมาแล้วทั้งเกิดทางร่างกายและเกิดกิเลสก็เกิดแล้ว เกิดธรรมะก็เกิดมาบ้างแล้วนะ พอเกิดแล้วมันมีความแก่ของร่าง ให้ความรู้ทางธรรมะ นะ ความเจ็บอีกนะทั้งเจ็บเจ็บกายเจ็บใจเนี่ยมาได้ธรรมะเรามากเลยนะ คนที่มีความสุขไม่ค่อยเข้าถึงธรรมะเท่าไหร่ เพราะเขาไม่ตระหนักรู้ว่าความสุขเป็นของมีค่า ก็ใช้ชีวิตแบบ ไม่เห็นคุณค่าของมัน คุณโยมที่เป็นมะเร็งแล้วต้องฉายรังสีนะ เรามีรุ่นน้องคนหนึ่งฉายรังสีมา50 ครั้งเป็นมะเร็งสมอง เขาบอกว่าอาหารที่อร่อยที่สุดเนี่ยคือข้าวเปล่า พูดเหมือนในหลวงเลยนะ อาหารที่หลวงโปรดมากที่สุดนี่คือข้าวไทย ข้าวไทยนี่รสชาติดีที่สุด ทั้งนุ่มทั้งหอมทั้งหวานนะแต่เราต้องเคี้ยวใจเย็นๆนะ เขาบอกถ้าเขากินอาหารรสอื่นเนี่ยโอ้โหมันแสบลิ้นมันเหมือนกับกินนะมันตกนรกอะนะ คุณหมอติ่งที่เป็นตอนนี้มีชื่อเสียงเรื่องสมุนไพรเนี่ยท่านมาเรียนสมุนไพรเพื่อรักษาตัวเองเป็นมะเร็ง เขาบอกที่มาเรียนเนี่ยเพราะว่าการฉายรังสีเหมือนตกนรก กินอาหารแต่ละมื้อเนี่ยเหมือน กินก้อนถ่านเข้าไปนะ มันเห็นนรกทั้งเป็นนะ เราที่ต้องตกนรกก่อนที่ไม่รู้ว่านรกเป็นยังไงแต่ท่านยังไม่ตายเลยแค่เจ็บเนี่ยรู้ว่านรกเป็นยังไงแล้วเกิดกลัวกรรมขึ้นมาทันทีเลย มาเรียนสมุนไพรแล้วรักษาตัวเองหายก็ช่วยเพื่อนมนุษย์แหละรักษาโรคคนนั้นคนนี้นะ มีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงจากเดิมนะจากเดิมเป็นนักธุรกิจ ตอนนี้ก็เป็นนักปฏิบัติธรรมเผยแผ่ธรรมนะแล้วใช้ความรู้ที่ตัวเองช่วยตัวเองได้เนี่ยมาช่วยคนอื่นต่อไปนะ เพราะฉะนั้นอาการที่เรามีโรคมีความเจ็บไข้ในหมู่ในครอบครัวในบางครั้ง มันทำให้ทุกคนเกิดความ เมตตากรุณา เกิดความเป็นกุศลขึ้นในจิตใจ คุณโยมที่เดินเหินได้เนี่ยรู้สึกว่าตัวเองโชคดีไหม ไม่ต้องใช้ไม้เท้า เมื่อวานมาก็เพิ่งเล่าลูกของเพื่อนคนหนึ่งขี่จักรยานแล้วโดนรถชน ต้องผ่าตัดไม่รู้กี่ครั้งนะ เพราะกระดูกมันติดเชื้อด้วยต้องกระดูกออกมาอบหาเชื้อแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ ใส่เข้าไปเนื้อก็ไม่เต็มอีกก็ไปเลาะเนื้อที่อื่นมาเติมเนื้อที่ ต้นขาที่สะโพก ต้องยึดด้วยเหล็กและต้องถอดเหล็กอีกขั้นตอนเยอะมากแล้วอนาคตก็คงจะวิ่งไม่ได้เล่นกีฬาไม่ได้ นะไม่รู้ถึงความเจ็บปวดนะแค่นี้เราก็รู้สึกเราโชคดีแล้วเกิดคุณพ่อคุณแม่ให้มา32ประการครบถ้วน